สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะฮะหนอนกรินดอลนะครับหนอนกรินดอล ก่อนจะมารีวิวนะครับก็มาทำความรู้จักเจ้าหนอนกรินดอลกันก่อนนะฮะ เจ้าหนอนกรินดอลนี่นะครับผมได้รับมาจากพี่นิธินะฮะนิธิสุขเกษม นะฮะพี่นิธิสุขเกษมนะครับเป็นผู้ นำมาให้รีวิวนะฮะ สำหรับหนอนกรินดอลนะฮะคือหนอนชนิดหนึ่งนะฮะซึ่งมีลำตัวสีขาวนะซึ่งมีลำตัวสีขาวมีความยาวโดย เต็มวัยนะฮะประมาณ1เซนติเมตรนะครับ ลักษณะการว่ายน้ำคล้ายๆไส้เดือนนะฮะคุณประโยชน์คือมีโปรตีนสูงนะครับสามารถนะครับนำไปเพาะเลี้ยงปลากัดนะฮะ ได้นะครับตั้งแต่อายุนะครับ15 วันจนถึงปลากัดที่โตเต็มวัยนะครับจะช่วยให้ปลากัดนี้นะครับ โตไวขึ้นนะครับสำหรับใครที่มองหาอาหารที่เลี้ยงปลากัดนะฮะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะที่ ทำง่ายนะครับแล้วก็ ดูแลไม่ยากนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแกะกล่องนะฮะหนอนกรินดอลจากพี่นิธิสุขเกษมนะครับ ในกล่องก็บรรจุมาเป็นลักษณะ กล่องข้าวนะฮะกล่องใหญ่ใหญ่โตพอสมควรนะครับ มีการปิดฝา ภาชนะไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในกล่องนี้นะครับก็จะมีหนอนอยู่นะครับซึ่งโดยปกตินะครับถ้าเราได้กล่องมานะฮะอันดับแรกเราควรจะต้อง เปิดนะครับแล้วก็ปรับดินนะฮะ ในส่วนนี้นะครับถ้าใครสนใจนะฮะอยากจะนำมาขยายนะครับอยากลองเพาะนะฮะก็ติดต่อพี่นิธิไปได้นะครับ ที่ เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ เบอร์โทรติดต่อ Facebook นะฮะเดี๋ยวแจ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ นี่จะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ว่าเจ้าหนอนนี้มันเป็นยังไงนี่นะฮะหลังจากที่เพื่อนๆได้มาลักษณะนี้นะครับ ก็จริงๆก็จะมีหนอนอยู่ในนี่นะฮะเราก็ปรับดินนะครับ ปรับดินให้ ค่อนข้างที่จะแน่นสักนิดนึงนะครับ ขอบๆนี่ที่เลอะอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาขนส่งมานะฮะ หลังจากที่เราได้มาก็ทำการปรับดินนะฮะอย่างที่เห็นบนหน้าจอนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาหารของหนอนกรินดอลนะฮะนั่นก็คือพวกอาหารหมาอาหารแมวต่างๆนะฮะที่ เราหาได้นะฮะเราสามารถนำมาให้หนอนกรินดอลได้นะครับบางทีถ้าไม่มีพวกขนมปังนะฮะขนมปังต่างๆก็ได้นะฮะ เดี๋ยวนี้ผมจะมาสาธิตเลยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้รับหนอนกรินดอลมาแล้วนะครับ ก็ นำอาหารหมาหรืออาหารแมวก็ได้นะครับมาวางไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำ ฟอกกี้มาฉีดนะฮะหรือใครไม่มีก็เอาน้ำ ใส่สำลีหรือทิชชู่ก็ได้ครับมาบีบตรงนี้นะครับ นะฮะใครมีฟอกกี้ก็นำฟอกกี้มาฉีดนะฮะถ้าใครไม่มีก็ทิชชู่หรือสำลีก็ได้นะครับมาหยดประมาณ 2-3 หยดนะครับ ให้มี น้ำสักนิดนึงนะครับ นี่ฮะผมก็หยดประมาณ 2-3 หยด ไม่ควรให้เยอะนะครับเพราะว่าให้เยอะจะเป็นลานะครับแค่นี้พอนะครับหยดลงไปติ๊กๆเนี่ยฮะ 2-3 หยดเล็กๆพอนะฮะหลังจากนั้นนะฮะเพื่อนๆก็ทำการปิดฝานะฮะปิดฝาไว้แบบเดิมนะครับ ปิดฝาไว้แบบเดิมเดี๋ยวผมขออนุญาตทำความสะอาดสักเล็กน้อยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเจ้าหนอนกรินดอลนี้จะอยู่ในอุณหภูมินะฮะ21ถึง32 องศานะครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับในอุณหภูมิปกตินะฮะ ข้อควรระวังในการเพาะเลี้ยงนะฮะ นั่นก็คือ2อย่างนะที่ควรระวังก็คือมดนะฮะ1มดกับ2ลานะฮะถ้าความชื้นในนี้เยอะไปนะฮะ จะเป็นลานะฮะก็จะเกิดลาที่อาหารได้นะครับ ถ้าเป็นลาแล้วการขยายของหนอนก็จะไม่มีนะครับก็จะน้อยลงนะครับ สำหรับหนอนนี้ก็มีโปรตีนสูงนะฮะทำง่ายนะครับไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ หลังจากที่เราให้อาหารไปแล้วนะครับก็ทำการปิดฝากล่องไว้นะครับทีนี้ก็ทิ้งไว้นะครับ 1-2 วันนะครับหนอนก็จะเกิดนะครับ ก็นำไปให้ปลาได้นะฮะในส่วนนี้วิธีการต่างๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่ต้องการหรือสนใจนะฮะก็ติดต่อไปได้นะครับที่ เบอร์โทรนะฮะ0นะฮะ094นะครับ961 0863นะฮะเบอร์โทรตามที่ผมขึ้นไว้หน้าจอนี้นะครับหรือไปที่ Facebook ก็ได้นะครับพี่นิธิเขามี Facebook อยู่นะครับชื่อนิธิศ สุขเกษมนะฮะตาม ที่เพื่อนๆเห็นอยู่หน้าจอนี้นะครับไป ก็ เพื่อนๆสามารถ สั่งซื้อได้นะฮะสั่งซื้อสอบถามวิธีการเพาะได้นะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชื่นชอบการเพาะเลี้ยงปลากัดนะฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ